ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวผู้ไทยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นคุณแม่แล้วนะคะ ก็เลยได้มาทำคลิปต้าวแฝดมิลินเมญ่า ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ทำคลิป การไปทำอิกซี่นะคะ การเก็บไข่ของน้อง ตอนนี้น้องคลอดแล้วนะคะ ก็เลยได้มาทำไว้เพื่อที่เอาไว้ดูเล่นๆนะคะ อันนี้คือท้องก่อนคลอดนะคะ ซึ่งท้องใหญ่มาก ก่อนท้องนี่คือน้ำหนัก ห้าสิบสี่ แล้วตอนนี้คือน้ำหนัก แปดสิบสองจุดสอง แล้วค่ะ คือใหญ่มากๆมากๆ ตอนแรกว่าท้องไม่ลาย แต่ตอนนี้แอบลายแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้คือวันที่แม่จะไปคลอดแล้วนะคะคือ
วันนี้ก็จะไปคลอดไปนอน
วันที่ยี่สิบเก้า กุมวันที่ยี่สิบเก้า
วันนี้ไป admit นะคะ
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งคุณแม่ก็ไปแอดมิดนอนรอที่ห้องคลอดนะคะ
ท้องใหญ่ไหมคะ
ที่โรงพยาบาลมุกดาหาร แม่ก็ต้วมๆเตี้ยมๆมากเลยตอนนี้คือแบบท้องใหญ่มาก น้ำหนัก แปดสิบสอง นะคะทุกคน แบบว่า อืม คือแม่มีภาวะคลอดก่อนกำหนด แม่ก็ได้นอนนิ่งๆตั้งแต่ หก เดือนนะคะ ซึ่งนอนอยู่บ้านเฉยๆเลยนะคะ มีภาวะคลอดก่อนกำหนดนั่นเอง ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ที่จะเข้าห้องผ่าแล้ว มานอนแอดมิดนะคะ และแล้วก็คลอดออกมาแล้ว ต้าวแฝดมิลินเมญ่า คลอดวันที่ สามสิบ นะคะ ปีมังกรทองเนาะ ก็มีหนึ่งคนที่ได้อบก็คือมิลินนะ คนที่หัวน้อยๆนะคะ คนที่ผมน้อยๆ ส่วนเมญ่านั้นก็ได้ขึ้นไปกับแม่ที่ห้องปกตินั่นเองนะคะ ตอนนี้น้องก็จะไปที่ห้องคลอดนะคะ ไปที่ห้องคลอดก่อน แต่คุณแม่นี่ตอนนี้คืออยู่ที่หน้าห้องผ่าตัดนะคะ เขาให้ญาติดูว่าใช่ลูกจริงๆไหมนะคะ นี่ไงขึ้นมาแล้วค่ะ น้องเมญ่าเด็กหญิงภัทรวดีหล่อพัฒนเกษมนะคะ น้ำหนัก สองพันห้าร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ ขึ้นมาแล้วตัวแดงๆมาเลย ซึ่งความรู้สึกตอนเห็นหน้าลูกครั้งแรกนี่คือแบบอุ๊ยตื่นเต้นมากนะคะ แต่ตอนคลอดนี่คือแม่ผ่าคลอดนะคะ ต้องบล็อกหลังมียาชาแล้ว คุณหมอก็ให้แม่นอนนิ่งๆ ซึ่งความดันแม่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คุณหมอก็เลยบอกว่าให้แม่นอนนิ่งๆ และให้คุณพ่อ แล้วก็ญาติๆเนี่ยดูแลน้องไปก่อนอย่างนี้นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยนะคะ นี่พอตกดึกขึ้นมาอยู่กันสองคนจ้า นางก็ร้องไห้ใหญ่เลย ซึ่งมีคุณพ่อเป็นคนดูแล ซึ่งแม่ก็เจ็บแผลมาก แผลผ่าคลอดเจ็บมากเลยนะคะทุกคน นี่ไง ตอนแรกก็จะตาบวมๆหน่อยนะ อันนี้คือเด็กหญิงเมญ่าภัทรวดีนะจ๊ะ ซึ่งเมญ่าเขาก็จะไม่ได้งอแงมากค่ะ ก็ยังดีหน่อย เพราะว่าตอนนี้คือแม่คือเจ็บแผลผ่าคลอดมากทุกคน ผ่าคลอดคือเจ็บมาก แต่ก็ไม่เคยหรอก ไม่ ไม่รู้หรอกค่ะว่าคลอดลูกเป็นไง นี่เต้ามิลินมาแล้ว เต้ามิลินมาตอนวันที่สองนะคะ นี่ ขึ้นมาก็จะร้องไห้งอแงนิดหน่อยนะคะ ตกดึกมาก็พากันอุ้มเลย คนนี้คือใครเอ่ยให้ทาย คนนี้คือมิลินนะคะ คนนี้คือเบบีมิลิน ส่วนป๊าป๊านั้นก็อุ้มเมย่า ทำไม ทำไมถึงได้อุ้มเมย่า เพราะว่าเมย่าไม่ค่อยงอแง คุณแม่ก็เลยอาศัยอุ้มมิลินแทน แต่ว่าก่อนคลอดนี่น้ำหนักก็ยังไม่ลงเลยนะคะ แต่ว่าท้องนี้ก็ยังเหมือนแบบยังมีอีกสองคนอยู่ข้างในคือบวมมากจ้า แผลผ่าคลอดก็ยังเจ็บเหมือนเดิม ซึ่งแผลก็สวยดีนะคะ แผลผ่าคลอดสวยมาก ดูพุงแม่สิคะ ดูพุงแม่ ดูพุงแม่แบบใหญ่มาก เหมือนแบบยังไม่คลอดออกมาเลย เหมือนน้องยังไม่ออกมานะคะ ใหญ่มาก แล้วเวลาเดินก็ค่อยๆเดิน อ๋อ ประมาณวันที่ วันที่สองก็ถอดสายปัสสาวะนะคะ ออก แล้วก็ถอดสายน้ำเกลือออก แล้วก็คุณหมอก็พยายามให้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายให้มากที่สุด เพราะว่าก็จะได้หายไวๆ อันนี้คือคุณหมอให้มา ส่วนนมแม่นั้นนมแม่ออกน้อยมาก ก็ต้องทานนมเสริมนะคะ เป็นของ เอ็นฟาแลก ที่ทางโรงพยาบาลแจกมานะคะ
นึกว่าเด็กตด
นี่ อากุงอาพอก็
นึกว่าเด็กตดนะนี่
มาเยี่ยมด้วยอากุงอุ้มใครเอ่ย
ไหน
อากุงอุ้มมิลินส่วนอาผออุ้มเมย่านะคะ
อันนี้ชื่ออะไรเอ่ยอาม่า นี่อาม่าจำได
บ้านนี้เป็นจีนแคะนะ
้
ก็เลยเรียกอาม่าว่าอาผอ ส่วนอากงก็เรียกว่าอากง เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมภาษาของคนจีนแต้อะ คนจีนแคะนั่นเองนะคะ อ่า นี่ไงหลับแล้ว ตัวเล็กมาก นี่ วันนี้คือจะออกจากโรงพยาบาลขอแชะภาพนิดหน่อย ซึ่งตัวเล็กมาก แม่นี้ยังไม่เคยอาบน้ำให้ลูกเลยนะคะ นี่ ก็พากันถ่ายก่อน นี่คืออภอนะคะ ถ่าย ติ๊กต็อก หน่อยนึง ตอนจะกลับบ้านนั่นเองนะคะ
ร้านใครคะ
ก็น่ารักน่าชังเป็นเรื่องปกติธรรมดา คุณหมอบอกว่าทำไมห่อสีเหลือง เกือบไม่ได้กลับหนึ่งคน คือมิลินเกือบไม่ได้กลับ เพราะว่าเขาตรวจตัวเหลืองตัวซีดนะคะ น้องก็มีตัวเหลืองตัวซีด แต่พอตรวจอีกทีก็กลับบ้านได้ ฝากติดตามช่องครูหญิงสาวผู้ไทยด้วยนะคะ